Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ทำดีมีคนรู้ วันนี้เรามากันที่พิธีเปิดโครงการ ลงนามบันทึกข้อตกลง ในความร่วมมือเพื่อสร้างและประสานเครือข่าย ระหว่างศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดนนทบุรี กับหลักสูตรการบริหารการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง เมื่อวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 9 อาคารศาลแขวงนนทบุรี โดยมีนายพาดลประภานนท์กล่าวต้อนรับ และยังได้รับเกียรติจากนายสมชายขานสะน้อย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชัยภูมิ ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี และพลเอกจรัญ กุลวณิชประธานหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ร่วมกันเป็นประธานในการเปิดโครงการ ต่อจากนั้นนายทิติคม ลีตนันท์หนึ่งในพหุภาคีนำเสนอกิจการที่จะมีการรองรับในการอบรม เพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคต โดยในครั้งนี้มีคณาจารย์ นักศึกษาหลักสูตรมศ14 คณะผู้พิพากษาสมทบ เข้าร่วมกิจกรรม อย่างเป็นที่น่าภูมิใจ จากนั้นนายสมชายขานสะน้อย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชัยภูมิ ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี และพลเอกจรัญ กุลวณิชประธานหลักสูตรการบริหารด้านความมั่นคงขั้นสูง แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในโครงการ ต่อด้วยพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ว่าด้วยการแก้ไข บำบัดฟื้นฟูเด็ก เยาวชน และครอบครัว ระหว่างศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี กับหลักสูตรการบริหารการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง โดยมีพลเรือเอกไพโรจน์แก่นสาร รองผู้อำนวยการหลักสูตร คุณพิเศษศักดิ์ภักดีเทวา ประธานนักศึกษาหลักสูตรมศ14 คุณพิมนิพาจิตพันธ์ ประธานผู้พิพากษาสมทบ และคุณสุทธิดาธีระอนุวัฒน์ผู้อำนวยการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี ร่วมเป็นสักขีพยานในการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางศาลเยาวชนและครอบครัวนนทบุรี ให้โอกาสหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ทั้งหมดนะครับ ได้เข้ามาร่วมงานด้วย งานเนี่ยเป็นงานที่สำคัญเพราะว่าเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน เราทุกๆท่านนะครับก็เป็นเด็กเป็นเยาวชนด้วยกันทำดีบ้างทำอะไรผิดพลาดบกพร่องบ้างโดยที่รู้บ้างไม่รู้บ้างเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะต้องถูกสังคมเขาตำหนิว่าเราเป็นคนไม่ดีเพราะว่าเป็นคนทำผิดมากเนี่ยนะครับก็จะช่วยกัน ศาลเยาวชน และครอบครัวเนี่ยก็จะช่วยให้ว่าเอ๊ะได้ตั้งสติคิดทำอะไรที่มันถูกต้อง จะได้กลับเข้าสู่สังคมได้อย่างภาคภูมิ จะได้ปรับตัว ต่อไปก็จะได้เรียนจนจบได้มีงานทำมีรายได้นะครับ ได้เป็นกำลังของประเทศได้เป็นพละกำลังเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไปข้างหน้าได้
ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณท่านพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ผู้บริหารหลักสูตรตลอดจนนักศึกษาของหลักสูตรทุกท่านนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชน และได้มีการจัดทำ บันทึกความร่วมมือกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีในวันนี้นะครับ เยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการทางศาลส่วนใหญ่แล้วเป็นเยาวชนที่ ขาดโอกาสทางการศึกษานะครับ เมื่อขาดโอกาสทางการศึกษา เยาวชน ก็จะอยู่นอกระบบการศึกษา เมื่ออยู่นอกระบบการศึกษา เยาวชนก็จะไปหางานทำ ซึ่งงานที่ทำก็เป็นงานที่ไม่ได้ใช้ความรู้หรือทักษะมากมายนะครับ บันทึกความ ตกลงที่จะได้ทำกับ หลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงในวันนี้นะครับ จะเป็นโอกาส ที่ให้เยาวชนได้รับการฝึกทักษะอาชีพต่างๆ ในสถานประกอบการต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายของหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ซึ่ง จะเป็นประโยชน์ ในการเตรียมความพร้อมเยาวชนเข้าสู่ตลาดแรงงาน อันจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของเยาวชน และสร้างความมั่นคงให้กับสังคมต่อไปครับ
นับว่าเป็น โอกาสและเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่ ภาคประชาสังคมได้มามีส่วนช่วย กัน บำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่ผ่านเข้ามาสู่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีของเรานะคะ ผู้พิพากษาสมทบทุกท่านเนี่ยก็ต้อง ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือ อยู่แล้วเราก็จะเป็นโอกาสดีที่ได้มีช่องทางว่าเราจะส่งเสริมเรื่องการทักษะอาชีพแก่เด็กได้อย่างไรนะคะ ก็ดีใจที่ได้มี โครงการความร่วมมือในวันนี้ค่ะเป็นอย่างมากค่ะ
ความร่วมมือนี้จะเป็นความร่วมมืออีกขั้นหนึ่งของการทำ CSR ที่จะทำให้ เด็กหรือเยาวชนนะครับที่มีปัญหาต้องมาเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเนี่ยได้มีโอกาสนะครับเข้าไปสู่ในกระบวนการการทำงานในสังคมที่ดีโดยที่พวกเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมมือที่จะช่วยนะครับกับ ศาลแล้วก็กระทรวงยุติธรรมในการทำให้สังคมนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลักสูตรของเรายังคง นำพาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ประชาชนทุกท่านนะครับ ในการช่วยเหลือสังคมสืบต่อไปทุกครั้งครับขอบพระคุณครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง